การได้เข้าไปในธุรกิจอันหนึ่งก็คือเราเข้าไปในประเทศเขา ซึ่งก็คือว่าเรามีสมาชิกชุดแรกที่เขามาใช้งาน แล้วดีเขาบอกต่อเพื่อน
อืม ค่ะ
เพื่อนบอกต่อเพื่อนแล้วก็คือว่าเป็นการขยายตลาด
อืม
ซึ่งคือเป็น
ค่ะ
หรือว่าใช้ทีวีหรือโซเชียลที่เป็นการโฆษณา
อืม
เราใช้เป็นสมาชิกไปบอกต่อมากกว่า
และณปัจจุบันนี้จำนวนสมาชิกเยอะแค่ไหนแล้วคะคุณวิน
อืมปัจจุบันแล้วสมาชิกมีเกือบหกหมื่นกว่าคนครับ
อืม
ที่เป็นสมาชิกที่ไปจดทะเบียนแล้วก็สมาชิกทั่วไปก็มี
อ๋อค่ะ
มากเหมือนกันครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้แอปพลิเคชัน FiNGO เนี่ยนะคะโด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะคะก็เพราะว่าผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน FiNGO เนี่ยนะคะเขาเคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำให้อาลีบาบาเนี่ยโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วยใช่ไหมคะคุณวิน
อืมใช่ครับพูดง่ายๆว่าเอ่อท่านผู้บริท่านสองผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
คือระหว่างเจ๊อีกับท่านเมซี่เคยเคยร่วมงานกับบริษัทฟินเอ่ออาลีบาบา
อือหือ อ่าฮะ
มานานสิบกว่าปี
โอ
ซึ่ง้ทำผลงานให้กับเอ่อแต่ละแผนกนะครับ
ค่ะ
ได้แบบ มหาศาลเหมือนกันนะฮะ
เอ่อเรียกว่างานนี้นะคะคือเหมือนเรามีผู้ที่เชี่ยวชาญในประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับทำแอปพลิเคชันแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจในอาลีบาบาเนี่ยร่ำรวยมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแอปนี้คุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราได้ผู้ก่อตั้งที่มีประสบการณ์ขนาดนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยในการทำธุรกิจว่าเราถ้ามีสินค้าที่ดีอยู่อาจจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยโตขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องของสต็อกเรื่องของการจัดจำหน่ายเรื่องของลูกค้าเลยนะคะ